But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
พี่น้องค่ะอู้ดอกไม้คืองามแต่เรื่องดอกไม้ข้างทางของบ้านเข้าเจ้า <laughs> เข้าเจ้าเอิ้นกุหลาบหินคือใดนอเข้าเจ้าเอิ้นกุหลาบหินหรือเอิ้นอ่าดอกอีหยังบ่เนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องวิไลขี้โกงค่ารถเมล์ <laughs> ขี้โกงค่ารถเมล์บ่ได้จ่ายค่ารถเมล์คือว่าขึ้นไปแล้วเดี๋ยวยางฮอดเฮียนก่อนเนาะพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดบ้าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะนี่แหละค่ะอันหมากสนที่วิไลเก็บมาคลิปก่อนวิไลก็เอามาตกแต่งโอ้ยเอามาตกแต่งเอาเอามาตกแต่งอุ้ยเบาผิดเบาถูกนะคะยันนะเขาหยาดเบลเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็เอามาแต่งที่หน้าต่างล่ะค่ะตรงที่ว่างกล้วยไม้เนาะครับเนาะเพราะว่าวิไลกับมักจัดนิดจัดน้อยตามแบบฉบับของวิไลล่ะค่ะมาคนว่างงานค่ะพี่น้องค่ะหลังจากกลับมาจากโรงเรียนว่าสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังจักหน่อยก็เอาขอเหตุการณ์บ้านซะก่อนค่ะพอมาถึงแป๊บหนึ่งพ่อใหญ่ก็เลิกงานมาตามมาพอดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็เลยต้องนั่งเหตุการณ์บ้านซะก่อนก่อนสิมานั่งเว้าเมาม้อยกับพี่น้องปองปายเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ก็นั่งจ้องแล้วจ้องอีกว่าสิเฮ็ดอีหยังสิเหตุการณ์บ้านก่อนหรือว่าสิคุยสิเมาก่อนว่าซั่นว่าพอเหตุการณ์บ้านเสร็จไปครึ่งนึงก็จังมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะอู้ยปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าพี่น้องค่ะหัวอีหยองงอกนี่งอกคักก็เก้าค่ะพี่น้องงอกแล้วงอกอีกงอกขึ้นคักก็เก้าพี่น้องค่ะโอ้ยสวัสดีเสร็จสวัสดีแล้วเกือบแม่นบ่รอดค่ะ
เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะที่วิไลเก็บมาคืออันนั่นเนาะนี่ค่ะวิไลเก็บอ่าอืมหมากสนหมากสนเนาะค่ะเนาะอันเก่าอันเก่าของวิไลที่มันเป็นใบไม้เป็นสีแดงสีส้มที่ว่าว่างไว้ตะกี้นั่นวิไลเอาออกเนาะค่ะวิไลก็เลยเอาเอาใบเอาใบสนมาไว้เอาไปยังเห็นยัง <laughs> นางเหตุการณ์บาดก็อู้ปวดกระมองพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะวิไลก็เอามาไว้ตรงนี้เพราะมันตะกี้วิไลมักเอาเก็บใบใหม่ที่มันเป็นสีเป็นหยังแต่ว่าอันอันที่เป็นสีอยู่บ้านที่หลังงามๆอยู่ตรงอ่าตรงที่ไปสระน้ำโอ้พ่อเมียนไปสระน้ำตรงที่ไปคลองน้ำนั่นมันบ่ทันได้มันบ่ทันได้ใหญ่ค่ะวิไลก็เลยเอาใบอันเคลื่อนใบหยังโบแล้วก็กำนี้มาวางแทนเนาะค่ะเนาะวิไลก็มักแต่งตรงหน้าต่างสิแหละค่ะอันบ้าๆบอๆจักหน่อยนะคะแต่ว่าให้มันเป็นเอ่อเป็นสีเป็นสันเนาะแล้วก็ตัวกล้วยไม้กล้วยไม้ก็นี่ค่ะดูแลดีก็ออกดีนี่กำลังออกนะพี่น้องค่ะ วิไลสิเว้าอันนึงให้ฟัง อันมาฮอดเนาะวิไลก็ฟ้าวเฮ็ดการบ้านก่อนพอเฮ็ดการบ้านแล้วแล้วที่จริงก็อ่ามีเวลาเฮ็ดอีกตั้งหลายมื้อแล้วค่ะจนพุ้นอ่ะอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พุ้นอะไปโรงเรียนอีกคือวันอังคารไปวันอังคารกับเขาเอิ้นว่าสอบอ่าเขาเอิ้นว่าสอบอีหยังเกาะอืมทดสอบอีหยังเอ้ยวิไลเขาเอิ้นว่าสอบอีหยังบุเดี๋ยวก่อนพี่น้องค่ะเขาเอิ้นว่าสอบอีหยังบุวิไลเขียนไว้อยู่อ่าสอบข้อเขียนเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าอ่าอ่า schrift schriftliche เหรอ schriftliche ที่รัก schriftliche อ่า S C H R I F T L I C H E schriftliche Prüfung Prüfung
Nochmal Schrift.
Prüfung das das das
Schriftliche Prüfung, oder?
นะฮะ
Schriftliche.
Schrift ฮะไอ้มัน
Schriftliche. Schrift.
Schrift Schrift
Schrift.
Schriftliche
Ja.
Prüfung อย่าว้าวยากอ่ะพี่น้องคะอ่านี่วันอ่าสิสอบอังคารหน้านะคะเนาะอังคารกับพุธหน้าสิเป็นสอบข้อเขียนค่ะพี่น้องคะสอบข้อเขียนคือกันว่าเป็นอ่า test นะเป็นสอบเป็น test ท้ายเล่มเนาะท้ายเล่มนี่เวลาเฮาเรียนนะเขากับเพิ่นก็สิครูในห้องครูที่ผู้สอนเฮาก็สิสอบ test ซะก่อนพอสอบ test แล้วแล้วพี่น้องคะจังสิไปสอบจริงเนาะค่ะเนาะอ่าตัวสอบจริงบาดนี้สอบเอาอ่าใบเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอ่าก่อนสิฮอดวันอังคารนั่นวิไลกับพ่อใหญ่บ่อยู่ดอกค่ะคลิปนี้ก็สิได้นั่งเว้าเม้ามอยกับพี่น้องอยู่บ้านก็คลิปนี้ต่อไปก็สิพาพี่น้องแลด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  <laughs> พี่น้องคะอ่าสิได้คุยได้เว้ากันกับคลิปนี้อยู่บ้านล่ะค่ะเบื่อเบื่อจักหน่อยบ่ค่ะเห็นดอกบกดอกไม้น้อยๆแน่ๆบัดนี้อ่าสิพากันไปกันนัดพ่อใหญ่นัดเพื่อนเอาไว้เนาะค่ะเนาะสิไปเที่ยวทางเมืองอ่าอ่าเมืองอีหยังเกาะอ่าไลซิกอะที่รักไลซิกอะ
Was?
ไลซิกอะ Wir gehen Leipzig.
Wir gehen?
Leipzig.
Wir jetzt? Ja, in der Nähe Leipzig. Quedlinburg.
ฮะฮะ
Quedlinburg.
นะคะเดี๋ยวนี้ไลซิก
Nähe Leipzig.
อือฮึใกล้ๆใกล้ๆเมืองไลซิกล่ะค่ะพี่น้องคะขึ้นไปทางอ่าอ่าคืออีหยังเกาะใกล้ๆไลซิกนะคะพี่น้องใกล้ๆเมืองไลซิกล่ะค่ะพี่น้องคะพอพอดีก็วิไลเห็นอยู่ในหนังสือเรียนพอดีมันก็มีชื่อเมืองนะคะเนาะใกล้ๆหันละเพิ่นก็นัดกับเพื่อนเพิ่นไว้ก็สิไปอ่า รีแลกซ์จริงๆวิไลบ่อยากไปดอกเพราะว่าการบ้านหลายหลายพี่น้องคะการบ้านหลายเท่าที่เห็นพี่น้องบ่ทันแล้วเด้นี่พี่น้องบ่ทันแล้วเวลานี่บ่ทันแล้วบ่ทันเสร็จเด้นี่วิไลก็มองจะแตกก่อนบ่ทันแล้ววันนี้อยู่ในหน้านั่นอีกก็ต้องมานี่วิไลต้องเขียนจดหมายเพราะว่ามื้อนี้เรียนไปแล้ววิไลเขียนจดหมายแล้ววิไลเขียนแบบว่ามันเขียนน้อยโพดที่จริงมันก็ถูกอยู่ล่ะอันอารัมภบทมันก็ถูกอยู่หัวข้อข้างคอแล้วก็ไล่ลงมาอ่าอ่าเหมือนเชียนแล้วก็วันที่แล้วก็อ่าเซดาเมนอินเอเฮเลนยังก็โอเคอยู่แล้วก็แถวสองแถวสามลงมาก็โอเคอยู่แต่ว่ามันน้อยโพดเวลาเขียนน้อยโพด เรื่องเขียนจดหมายนี่วิไลขอโบกมือขอบายเลยว่าวิไลเขียนบ่ถูกอีกอย่างหนึ่งการที่เฮาเขียนโดยที่เฮาบ่ได้เบิ่งอีหยังนี่เฮาเขียนบ่ถูกแหมสมมุติว่าสมมุติว่าคำที่มันยาวๆสมมุติว่าคำที่มันยาวๆแบบว่าอ่านยาวๆยากๆนะพี่น้องคะจังสิคำที่แบบว่าจังใดล่ะอ่าคำที่มันมันยาวพวก unter unterreiten อีหยัง un หยังไปจังซี่แหมก็ Kollegen Kollegen บางเที่ยเฮาเขียนบ่ถูกเฮาก็เฮาก็เกิดการแบบว่าเฮาก็เกิดแบบว่าเอ่อบ่มั่นใจความบ่มั่นใจวิไลก็ยามอยู่ในห้องครูให้เขียนจดหมายวิไลก็อืมนั่งเขียนคือเขียนบ่แล้วล่ะค่ะก็ส่งเลยจังซี้เพิ่นก็ส่งคืนมาให้นี่พี่น้องค่ะ <laughs> เพิ่นเพิ่นส่งคืนมาให้วิไลแล้วให้วิไลเขียนใหม่เนาะให้วิไลเขียนใหม่วิไลก็ต้องเขียนใหม่วิไลเขียนน้อยอีหลีผู้ไสบุวิไลเอาไว้ไสบุบางหนึ่งวิไลเฮ็ดบ่ทันแล้ว <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะวิไลเขียนนี่วิไลเขียนวิไลเขียนบ่แล้วเนาะค่ะเนาะวิไลเขียนอันเขียนไปนิดหน่อยวิไลขาดตรงนี้ไปที่จริงการเขียนจดหมายมันก็ต้องมีวันที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็ต้องมีมื้อเขียนแล้วก็วันที่แล้วก็อ่า Sehr geehrte Damen und Herren เนาะค่ะแล้วก็อีกปั๊บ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 บาดนี้อ่าวิไลก็เพิ่นว่ามันน้อยโพดต้องเขียนอีกเพิ่นส่งขึ้นมาให้เราวิไลต้องเขียนอีกค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ยมันกับภาษาก็บ่แม่นภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอัน <laughs> ขากลับพ่อใหญ่บ่ได้ไปหาวิไลนั่งรถเมล์มาเนาะค่ะเนาะขากลับพ่อใหญ่บ่ได้ไปหาวิไลนั่งรถเมล์มาแล้วก็บัดนี้วิไลขึ้นเทิงรถเมล์พี่น้องค่ะพอวิไลขึ้นไปปุ๊บวิไลสิเอาตั๋วไปปั๊มมันปั๊มบ่ได้ตรงตั๋วปั๊มน่ะเขาปิดเนาะเขาเป็นสีส้มขึ้นแล้วเขาก็มีตัวนั้นลงมาทั้งสองตู้วิไลก็เฮ็ดจังใดวิไลก็เลยถามเด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียนเนาะว่าเพราะว่ารถนั้นมันเป็นรถเอ่อสิแบบว่าเป็นช่วงที่นักเรียนเลิกโรงเรียนพอดีเนาะเด็กน้อยวัยรุ่นก็หลายอันวิไลก็เลยถามเขาว่าอันอันฉันเว้าภาษาดอยบ่เก่งว่าว่าฉันเว้าภาษาดอยบ่เก่งฉันอันเธอเว้าภาษาอังกฤษได้บ่เขาก็ว่าได้คือฉันอันตอกบัตรอันนี้บ่ได้มันจะมีปัญหาหยังบ่เขาว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่าบ่บ่แม่นรถไฟถ้าเป็นรถไฟน่ะเธอมีปัญหาแต่นี่มันเป็นรถบัสนั่งไปเถาะเธออยู่ไสว่าซั่นว่าก็เลยบอกเขาว่าอยู่อันเอสซิงว่าซั่นว่าอันอันอยู่เอสซิงว่าซั่นบอกเขาโอเคใกล้สิถึงแล้วบ่ต้องบ่ต้องกลัวฉันย้านเขาอันเอาตำรวจมาจับฉัน <laughs> พี่น้องคะมันมันบัตรมันบ่ได้แบบว่าบ่ได้เอาไปเอามาวิไลเลยลอยได้นั่งรถฟรีมื้อนึง <laughs> โดยบ่ต้องเสียบบัตรเขาว่าบ่บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่าเพราะมันปิดเนาะมันมองนั้นมันปิดหมดแต่ว่าเขาทางหน้าตรงคนขับสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ดอกเพราะวิไลก็บ่กล้านั่นไปวิไลก็เลยยืนถือบัตรไว้ถ้าแม่นมีเขาขึ้นมาตรวจก็สิเอาบัตรให้เขาเบิ่งแล้วก็ให้เขาขีดนั่นได้เพราะว่าก็นั่นล่ะก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้พอมาถึงหม้องลงก็ก็ลงเลยค่ะลงแล้วก็ย่างมาบ้านเลยย่างมาบ้านสิโดนเติบแล้วก็พ่อใหญ่ก็มา <laughs> ขี้โกงค่ารถเมล์ค่ะมื้อนี้ มาดามขี้โกงนะคะ นั่งรถเมล์ฟรีค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เว้าหลายไงห่างมาโดนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นคุยอยู่บ้านให้พี่น้องเห็นสถานที่เบื่อเบื่อ <laughs> เบื่อเบื่อจักหน่อยเนาะค่ะอยู่ในบ้านเนาะค่ะบัดนี้วิไลก็สิพาออกไปอ่าตะล่อนตะล่อนไปหาเที่ยวเบิ่งนิดๆหน่อยๆกับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าดอกมงดอกไม้บานเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิงามตางามหยังอยู่ดอกค่ะตามธงตามหยังเนาะเอาละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไลจะพาไป สิบเอ็ด รอดอจัก สามสี่ มือเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ปู่สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่เด้อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ปู่สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเสมอมาขึ้นมาถึง สามพัน วิไลก็ดีใจละค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะขอบคุณพี่น้องหลายเด้อค่ะแล้วพ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้ารักนะจุ๊บๆ